อ่ะอิมเมจอิมเมจอายุแค่สิบหกคู่นี้อายุสิบหกปี
ครับ
นะฮะอิมเมจลองแล้วก็บอมเนี่ยนะ
ครับ
อายุสิบหกปีทั้งคู่อิมเมจเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วเธอประกวดตั้งแต่อนุบาลเลยทีเดียว แล้วก็ประกวดมาเรื่อยๆตอนปัจจุบันเรียนอยู่สามเสนวิทยาลัยชั้นมที่มหกนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดใช่ไหมเธอติดใช่ไหม
ติด
ติดแบบมีโลกส่วนตัวสูงเป็นตัวของตัวเองบางทีพูดกับคนบางคนไม่รู้เรื่องเป็นไหม
อ๋อ หนูว่าน่าจะเป็นเพราะหนูพูดไม่รู้เรื่องเองมากกว่าค่ะ
อ้าวแต่จะเป็นจริงๆนะยอมรับเนี่ยนะอะไรทำให้อิมเมจอยากจะร้องเพลงถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องไปประกวดประขันและจริงจังกับเรื่องอิมเมจเป็นคนที่จริงจังเรื่องเรื่องเพลงมากๆเท่าที่สังเกตดูนะฮะทำไมอะไรอ่ะงงอีกคนหนึ่งแล้วฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือตัวตนของเธอฮะ
ค่ะเอ่อ
อืมอืม
อะไรทำให้ชอบร้องเพลง
ใช่
ก็ชอบฟังเพลงก่อน
อืม
ก็เลยอยากร้องบ้างนั่นนะคะ
อยากร้องบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงฮะแล้ว
ก็เลยร้อง
ก็เลยร้องร้องแล้ว
ก็ร้องแล้วก็ยิ่งชอบก็เลยก็เลยร้อง
อืมนะฮะโค้ชคิมคงบอกได้ว่าอิมเมจอย่างกับอาชีพเลย
เอ่อเขาเหนือกว่าอาชีพ
เหนือกว่าอาชีพ
ค่ะ เพราะว่าอาชีพเนี่ยในความเป็นอาชีพเนี่ยบางครั้งเราจะรับเอาสไตล์ต่างๆ ที่เป็นแบบแผนของที่คนไทยชอบอยู่แล้ว
อืม
เข้ามาใส่ตัวเรา
อืม
มันจะกลายเป็น pattern รูปแบบปกติทั่วไปที่เห็นได้ แต่เด็กคนนี้มาแบบเหมือนใส่ชุดนอนมาแล้วก็ร้องเพลงได้ได้เลยก่อนนอนเขาก็ร้องได้ตื่นมาเขาก็ร้องอย่างนี้ได้ เสียงเสียงที่มีมีทรายอยู่ข้างๆ เสียงที่มีลมหายใจอยู่ข้างๆ สำเนียงที่เป็นแบบนี้การเคลื่อนเสียงหางเสียงที่มีสไตล์การร้องแบบแบบฝรั่งรุ่นใหม่ ไม่ใช่ฝรั่งรุ่นดีว่าด้วยนะคะ
เอา
ไม่ใช่อันนั้นเก่าไป
อืม คนเราไปเอามาจากไหนอะคน
น่าจะเกิดจากการฟังเยอะๆแล้วแล้วแล้ว
สร้างของตัวเอง
ค่ะแต่ละจับแต่ละส่วนแต่ละส่วนของนักร้องแต่ละคนมา แล้วมาประกอบร่างเหมือน transformer ปุ๊บกลายเป็นหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งขึ้นมาอยู่ในตัวเขา
เป็น Transformer ซะแล้วเธอ
<laughs>
มันอะไรทำให้เป็นอย่างนั้น
ก็
อืม
อืมชอบฟังเพลง
เออ
แบบว่าหลายๆแนวมั้งค่ะก็เลยแบบว่าเอาแต่ละอันมาจุดที่ชอบของแต่ละแนวมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มารวมกัน
อืม เออ เออเออ มาผสมเป็นสูตรของตัวเอง
น่าจะค่ะ
น่าจะ
แล้วก็สำคัญที่การตีความด้วย เขาเป็นคนที่ตีความได้ โอ้ นักร้องอาชีพที่ร้องด้วยกันอย่างเงี้ย ก็ยังไม่เคยเห็น เขาตีความในแบบของเขา
เขา
ซึ่งซึ่งซึ่งฝรั่งจะชอบแบบนี้นะคะ
เหรอ อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นสากลมาก
อืม
การตีความในแบบของตัวเองแล้วมีลักษณะโดดเด่นขึ้นมา ฝรั่งชอบแบบนี้มาก คนไทยเราชอบที่เป็นรูปแบบเฉพาะเป็นแพทเทิร์นแต่นี่คือแบบฝรั่ง
โอ้ คือสากลนะพูดง่ายๆสากลจริงๆ มันมหัศจรรย์นะถึงโค้ชแตมกับทุกคนเรียกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
อิมเมจจากนี้ไปอยากจะทำอะไรครับ
หนู อยากร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆแหละค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ ก็น่าจะต้องเรียนไปด้วย
เรียนหนังสือไปด้วย
ใช่
เดิมแต่เพียงว่าอยากฟังเสียงตัวเองออกวิทยุในรถได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดิมใช่ไหม
ใช่อันนี้
แค่นั้นก็สุดฝันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ได้ฟังออกทีวีแล้วต่อไปเป็นวิทยุแล้วค่ะ
เออตอนนี้ออกทีวีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังจะมีอะไรอีกมากมายกับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ สำหรับอิมเมจ นะฮะคุณพ่อมาด้วยตลอดเลยก็คงจะมันเกิดขึ้นในตัวเขาจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ